เอาละครับมาถึง Rising Star ท่านต่อไปนะครับ มีใครในนี้ มีใครในนี้ตีกอล์ฟไหมฮะ ขอดูมือนิดนึงครับ มีนะฮะหลายท่านเลยนะครับ คุณลองถามตัวเองดูนะครับว่าถ้าคนคนหนึ่งนะครับ สามารถใช้ชีวิตนะครับ ตีกอล์ฟทุกวันพักผ่อนทั้งหมด ยี่สิบสาม ปี คุณว่าชีวิตของคนคนนี้สบายไหมครับ ยี่สิบสาม ปีเต็มครับ แล้ววันนี้นะครับ เขาจะมาบอกบางสิ่งบางอย่างครับว่าอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ แต่บอกเลยครับว่าณวันที่เขาได้คุยกับคุณพอนะครับ เขาได้ตีโจทย์กับตัวเองว่าในธุรกิจเดิมของเขาซึ่งมีรายได้นะครับ ต่อเดือนหลายๆแสนอยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถทะลุหลักล้านได้ แต่วันนี้ครับเขามองเห็นในโปรเจกต์นี้เนี่ยสามารถใช้เวลาไม่กี่ปีเท่านั้นเอง ทะลุหลักล้านได้ในเวลาสั้นๆ นี่คือความเป็นไปได้ที่เขามองเห็น และบุคคลคนนี้นะครับ Rising Star ท่านต่อไปนะครับ ต้องใช้คำว่าเขาคร่ำหวอดอยู่ในวงการนะครับ อุตสาหกรรมที่ใกล้ๆกับเรานะครับ มาหลักสิบปีเลยนะครับ มาฟังคำเฉลยนะครับ จากคนคนนี้เองนะครับ และผมเชื่อว่าหลายๆคนในนี้นะครับ จะได้คำการันตีนะครับ ว่าโปรเจกต์นี้คือคำตอบณเวลานี้ พร้อมที่จะเจอกับ Rising Star ท่านต่อไปหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับ เอามือขึ้นมาถูกันนิดนึงนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับ Rising Star ท่านต่อไปคุณมีเวลา ห้า นาทีจากบนจอนี้นะครับ ปรบมือดังๆให้กับ Rising Star ท่านที่สองนะครับ คุณมิตร ไฝทองครับ
ครับ ขอเปิดไฟหน่อยครับ ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ โอ้ ห้านาทีเวลาหมดไปครึ่งนาทีแล้ว ครับก่อนอื่นก็อยากจะถามว่าใครบ้างที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกครับ โอ้เยอะมากยินดีต้อนรับทุกท่านครับตบมือดังๆต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ผมมิตร ไฝทองครับ อดีตเนี่ยเป็นนักมาสิบแปดปีอยู่ใน สามปี ตบมือได้นะ แล้วมาทำอะไรที่นี่นะครับ จริงๆแล้วผมเกษียณจากการทำงานประจำเนี่ยจากการที่เขาเรียกว่าต้องทำงานแปดโมงเช้าสี่โมงเย็นหรือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย มาสิบแปดปีเต็ม เป็นมนุษย์ที่ไม่มีวันจันทร์ไม่มีวันพุธไม่มีวันศุกร์ผมมีวันอาทิตย์อย่างเดียวในชีวิต ท่านอยากมีวันอาทิตย์ทุกวันไหมครับ แล้ววันนี้ทำได้แล้วยัง วันจันทร์ตอนเช้าท่านอยู่ที่ไหน ท่านอาจจะนั่งอยู่ในจราจรที่ติดขัด บนถนนเส้นใดเส้นหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วทำไมท่านไม่อยู่บนที่นอนล่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเองตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจนี้เนื่องจากผมได้รับการเชิญของเพื่อนก็คือคุณอ้อนะครับ พี่น้อยพี่สำราญที่เขาเรียกกันว่าสามสาวสามโคกเนี่ยนะครับ ตบมือดังๆให้กับสามท่านนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับเขาจบแค่ป สี่ ป หก และปตรี รวมกันเนี่ยสองคนเนี่ยป สิบ แต่โชคดีนะครับเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องเขาแนะนำผมให้เชื่อมต่อกับ มืออาชีพในธุรกิจนี้ก็คือน้องไมเคิลและน้องแอนนี่นะครับแล้วก็คุณปอพิธเนศทำให้ผมได้รู้ว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ตอบโจทย์ชีวิตเราได้ดีกว่าโปรเจกต์เดิมแค่นั้นเอง ผมได้มีเวลานะครับได้ทำการศึกษาประมาณสามเดือน เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วถามว่าผมไม่ไม่เคยคิดนะครับว่าจะเปลี่ยนตัวเองเข้ามาสู่ธุรกิจประเภทนี้อีกแล้วเพราะผมทำธุรกิจเดิมก็ ขึ้นมาจากอเมริกาเนี่ยมันมั่นคงอยู่แล้ว แล้วมันเป็นบริษัทที่ให้ Passive Income อยู่แล้ว ผมรู้จัก Passive Income มาตั้งแต่อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว ผมเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ธุรกิจนี้ผมทำรับเหมาอยู่และผมก็มีบริษัทไฟแนนซ์เป็นของตัวเองอยู่ ผมมองว่าวันที่ผมรู้จักธุรกิจนี้และรู้จักคำว่า Passive Income เนี่ยผมเข้าใจเลยว่าชีวิตมนุษย์เนี่ย เมื่อยามที่เรา ก็บอกคนที่เรารักต้องการเวลาจากเราคนที่เรารักต้องการการดูแลจากเราเนี่ยถ้าไม่มี Passive Income เราทำไม่ได้ แต่โชคดีนะครับที่ผมเนี่ยเตรียมการไว้ก่อนตั้งแต่อายุยังน้อย วันที่พ่อแม่เป็นอัมพฤกษ์วันที่แม่ผมเป็นมะเร็งเนี่ยผมมีโอกาสได้ดูแลท่าน วันนี้ถามว่าทำไมผมมาทำธุรกิจนี้เข้ามาจอยโปรเจกต์นี้ผมรู้ว่าวันนี้ถ้าผมมี passive income เดือนละล้านเนี่ยในธุรกิจเดิมมันให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้โชคดีครับที่ท่านมา ที่นี่และท่านรู้จักกับโปรเจกต์โปรเจกต์นี้นะครับขอตบมือดังๆให้กับทุกท่านที่นั่งแล้วนี้อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ถ้าท่านยังไม่มี passive income ให้กับครอบครัวท่านท่านกลับไปดูนะครับเหมือนกับคนที่ยังไม่มีร่ม วันที่ฝนตกนะครับคนในบ้านท่านเปียกหมดท่านเชื่อเถอะครับ วันที่เขา ฤดูกาลชีวิตเขาเข้ามาวันที่พ่อแม่ไม่สบายวันที่ลูกท่านไม่สบายถ้าไม่มี passive income ท่านลาได้ไหม ถ้าท่านยังมีวันจันทร์วันศุกร์ท่านยังมีแปดโมงเช้าสี่โมงเย็นอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตนี้นะครับผมบอกว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้ว วันนี้เราเห็นทีมผู้นำเราเห็นผู้ประสบความสำเร็จตั้งแต่พี่ธเนศลงมาเนี่ย เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองของประเทศไทยด้วยระยะเวลาแค่ห้าปีแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นี่คือระบบที่พร้อมอยู่แล้ว The iCon เป็นระบบเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจที่พัฒนาคนให้มี passive income ภายในห้าปีได้อย่างดีเยี่ยมมาก นะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหมดเพียงพาตัวเราเข้าสู่ระบบ ให้มากพอ ผมไม่เคยขาด อาร์ ไอ อี เลยนะครับตั้งแต่ผมเริ่มต้น ธุรกิจเจเนสมานะครับวันนี้ ผมใช้ อาร์ ไอ อี ทั้งหมดเนี่ยเป็น ที่ที่สร้างธุรกิจทำให้ผมเติบโตมาในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกทุกท่านว่า ยี่สิบสาม ปีเนี่ยที่ผมอยู่ในอุตสาหกรรมเครือข่ายเนี่ย ผมต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยเพราะนี่คือธุรกิจที่ใช้ social media solution marketing ไม่ใช่ direct sale ครับ ขายตรงมันได้ตายจากโลกนี้ไปนานแล้ววันนี้มันไม่ใช่แล้วครับ มันเป็นการตลาดแนวใหม่มันเป็นการตลาดแนวใหม่ที่อยู่ในรูปแบบของเครือข่ายแค่นั้นเอง ผมอยากจะเปลี่ยนความคิดท่านวันนี้ว่าถ้าท่านต้องการการตลาดที่รอบโลกที่ one world one code one market เนี่ยที่นี่เลยครับใช่ที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับ เรียนรู้อย่างจริงจังเข้าสู่ระบบอย่างจริงจังและท่านจะประสบความสำเร็จผมเองมาที่นี่นะครับแค่สองปีกว่าผมมีรายได้สองล้านกว่า ผู้ที่ประสบความสำเร็จผมมีองค์กรปัจจุบันนี้ สามพันสี่ร้อย กว่าล้านในเวลาสองปีแล้วมากกว่ายี่สิบประเทศในวันนี้ด้วยธุรกิจนี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านนะครับก็สำเร็จได้เหมือนกับพวกเราขอเพียงท่านพาตัวท่านเข้าสู่ระบบและอยู่กับทีมของท่านอยู่กับทีมของท่านให้มากพอและท่านจะประสบความสำเร็จเจอกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ